อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
การติดลิฟต์ในบ้านน่ะค่ะถ้าเป็นบ้าน2ชั้น3ชั้นติดดีไหมคะอาจารย์
ครับ ถ้าในบ้านเรา ไม่มีคนเดินไม่ได้
ค่ะ
ไม่ติดดีกว่าติด
ค่ะ
ครับ เพราะงั้น ติด ในเรื่องจำเป็นก็ต้องติด
ค่ะ
ครับ และดีที่สุดก็คือไม่ติดดีกว่าติด เพราะว่า ถ้าเราติด ทุกคนก็ต้องการสบาย ก็บันไดก็ไม่เดิน ก็จะขึ้นลิฟต์
อืม
พอขึ้นลิฟต์ทุกวันเนี่ย อีกหน่อยขาเราไม่มีแรงละ พออายุมากขึ้นหน่อยเนี่ย
อืม
เราก็จะ ปัญหาเดินไม่ไหวเนี่ยก็จะเกิด
อืม
แต่ถ้าว่าเราไม่มีลิฟต์ เราขึ้นบันไดเป็นประจำ มันก็ ขึ้นทุกวัน อายุมากแค่ไหน มันก็ยังขึ้นได้ เพราะ ถ้ามันขึ้นทุกวันก็ขึ้นได้
อืม
เหมือนอย่างอาจารย์เองเนี่ย ตอนนี้นอนอยู่ชั้น4
ค่ะ ค่ะ
เพราะอาจารย์ตอนนี้อายุ 90 อาจารย์ก็ยังขึ้นบันไดถึงชั้น4ได้ทุกวันแบบไม่ลำบาก
อืม อืม
เพราะว่าเดินเป็นประจำก็จะไม่รู้สึกอะไร
ค่ะ
แต่ถ้าพอไปขึ้นลิฟต์แล้วเนี่ย เกิดจะมาเดินขึ้นบันไดแล้วเนี่ย เพราะมันนานๆเดินที พออายุมากพับมันก็เดินไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
พอเดินไม่ไหวเนี่ย มันก็ทำให้การเดินของเราเนี่ยมันอ่อนแอลง แล้วพออายุมากๆก็จะเดินไม่ได้
อืม อืม
ครับเพราะฉะนั้น ไม่มีลิฟต์ดีกว่ามีลิฟต์
ค่ะ
เราจะได้ ขึ้นชั้น2ชั้น3ด้วยบันได
ค่ะ
นะขาเราก็จะได้แข็งแรง
ค่ะ
แต่ถ้ามีลิฟต์ เราก็ต้องจำกัดว่าลิฟต์ใช้เมื่อจำเป็น ไม่จำเป็นเราต้องเดินบันได
อืม
ครับ ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าว่า พอมีลิฟต์แล้วเนี่ย มัน ติดนิสัยขี้เกียจแล้วเนี่ยนะ ตอนนี้ปัญหาก็เกิดแล้ว
ค่ะ อืม
ก็เกิดก็คือพออายุมากเนี่ย เดินไม่ไหวแล้ว ครับ
อาจารย์คะขอบคุณค่ะแล้วถ้าเกิดเราเป็นชั้นสูงมากๆจริงๆมีเป็น10ชั้นก็สามารถติดลิฟต์ได้ใช่ไหมคะ
ครับ เพราะถ้าหากว่า มีชั้น4ชั้น5ขึ้นไป
ค่ะ
นะ อันนี้มันสูงมากแล้วอ่ะ
ค่ะ
ครับ เพราะงั้นก็ควรติด
ค่ะ
ถ้าไม่ติด มันก็เวลา โดยเฉพาะเวลาขนของเนี่ย ก็ลำบาก
อืม
หรือพออายุมากเนี่ย จะเดินขึ้นไปถึงชั้น4ชั้น5 มันก็ลำบาก
อืม
ครับ ก็ควรอยู่ถ้ามันมีชั้น4ชั้น5ชั้น6 นะแบบนี้ก็ควรติด
ค่ะ
ครับเพราะมันสูงมาก
อาจารย์ค่ะ แล้วตำแหน่งไหนที่ไม่ควรเป็นตำแหน่งที่ตั้งลิฟต์คะ
ครับเพราะงั้น ตำแหน่งเนี่ย
ค่ะ
มันมีตำแหน่งถึงที่ควรติดกับตำแหน่งที่ไม่ควรติด
ค่ะ
เพราะงั้นตำแหน่งไหนที่ ทำบันไดลาดได้ ตำแหน่งตรงนั้นนะก็ตั้งวางลิฟต์ได้
อืม
ครับ เพราะงั้นวางลิฟต์ไว้ในตำแหน่ง ติดกับบันไดเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในตำแหน่งการเคลื่อนไหวแบบเดียวกัน
ค่ะ
อันนี้ถือว่า ใช้โอเค
อืม
ครับ
แล้วก็ตรงหลังบ้านตรงกลางไม่ควรติดใช่ไหมคะ
หลังบ้านตรงกลางเนี่ย ไม่ควรมี
ค่ะ
เหมือนอย่างเราไปโรงแรมเนี่ยมักจะเข้าประตูกลาง ไปแล้วก็จะมีลิฟต์
ค่ะ
อยู่ตรงกับ ประตูใหญ่เลย
ค่ะ
เนี่ยแบบเนี้ยไม่ดี
อืม
เพราะงั้น เขาเป็นโรงแรมไม่เป็นไร เพราะว่า ตำแหน่ง ตรงข้ามกับประตูตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยคือเป็นตำแหน่ง ประธาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโรงแรมเนี่ยไม่มีใครมาพักโรงแรมเป็นปีๆ ก็คือพัก ชั่วคราว แล้วก็ ออกไปแต่ถ้า มีงานการใหม่ก็มาพักใหม่ ครับคำว่า ตำแหน่งประธาน เคลื่อนไหวเนี่ย ก็ทำให้ เจ้าบ้านเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่ได้หรือคนที่มาอยู่บ้านหลังนี้เนี่ยก็อยู่บ้านหลังนี้อยู่ไม่ติด เพราะงั้นเป็นโรงแรมเนี่ย
อืม
มันก็มีวันจำกัดอยู่แล้ว ยังไงเขาก็ต้องกลับบ้าน
ค่ะ
ก็อยู่ ช่วงที่กลับบ้าน เขาก็ต้องไม่เขาก็ ต้องออกจากโรงแรมแล้ว
อื
ครับ
มค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ